อ่ะหนูอย่าทำมันบ่อยลูก
ไป
อันนี้คือ คือกระต่ายของเรานะ
ทำไมมัน
มันชื่ออะไรกี้
แพงขึ้น
เฮ้ยอย่าบังคับมัน
ทำไมไม่ยอม
มันชื่อเพนกวินนะ
เฮ้ย
แต่เพนกวินมันกลัวอันนี้นิกกี้ว่าเอาวางไว้ดีๆ
มันหนีไปแล้ว
แล้วหนูนั่งดีๆเดี๋ยวแอบไปกินใบหม่อน
ใบบอนอันนี้เนี่ย
เออใบหม่อนคือตัวนี้ใช่ไหม
เอ้ย
อย่าทำแรงมันจะตกใจ
Okay, kaputt, kaputt ist kaputt. Nein.
นิกกี้มานี่มาเล่นชิงช้าเร็ว
เอ้ย
ทำไม
จะเอาจะเอาให้
เอ้ยเอ้ยเพนกวินตกใจดูมันแอบไปแอบอีกแล้ว
เฮ้ยมันจะไปโดนน้ำ
นี่นี่มันไม่โดนหรอกลูก อย่าอย่าวิ่งตามก้นมัน
นิกกี้
ไอ้หนุ่ยมันทำอีกรอบ
ทำไมต้องเป็นห่วงมันด้วยล่ะ
ไอ้หนุ่ยมากินยานี้เมื่อกี้เพนกวินบอกว่าจะกินหน้า
Nein. Nein. Hopp.
เพนกวินไม่นี่นี่มันจะมี
ไอเป้มานี่เดี๋ยวขึ้นไปดู
เฮ้ยนั่ง
มาอย่างนี้
นั่ง อืม
อืม
ไปกินมา
นี่ไหมระวังตก
อุ้ย
นี่แล้วนี่ไปนู่นแล้ว
กี้ อ้าว หยิบกลับมาแล้วนะ
เราขอทำหน่อย
อืม มันชอบดีไปตรงนั้นแล้วกินนี้
ก็ให้พ่อเอาป้าพี
เออมันกินตรงนี้แหละ
ชาวสมมั่ว
ไป
แม่ก็ตามมันกินอันนี้
เออ แต่หนูอย่าจับจับมันบ่อย เดี๋ยวมันจะหนีอีก
เดี๋ยวฉันหยุดนะให้ไหม
ไม่
เอ้าเขาบอก
จะให้พ่อทำเออ
ไม่เป็นไร
ไม่
นิกกี้เกิดให้แรง
อันนี้เอามาเลี้ยงแต่งานเจ้าพ่อตาดานนะ
เธอออกไปโอ้เอ็มออกไปเดี๋ยวเข้าทุ่งหน้า
แล้วทีนี้ ต้องเอาออกมาวิ่งข้างนอกบ้างเพราะกรงมันเล็ก
นิกกี้หยุดให้หน่อยหยุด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 อย่าหันไปทางบ้านครู
นะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
หยุดหยุดหยุด
อะไร
จะหันไปทางบ้านครูโอเคได้ไหม
อืม
เธอไม่ต้อง
ฉันขึ้นเองได้
Empty. Make
โอ้
make empty.
ใครจะถือแอปเปิลให้
เออ empty.
ให้เห็นบ้านครูเหมือนเมื่อวานก่อนนั้นน่ะอย่าให้ให้มันไปทางอื่น
อืม จะหาแอปเปิลเจอไหมอะ
ให้มันตรงตรง
โอเคโอเคโอเค
พอแล้วพอแล้วพอแล้วมันจะชนกำแพงเลยนะ
พอแล้วเดี๋ยวไม่ซื้อ
นิกกี้ไม่ซื้อสลาม
นิกกี้พอพอพอ
ไม่
นิกกี้
ออกไปสิออกไปออกไป
ระวัง
พอแล้
พอแล้ว
ว
อ้ายบอกว่าอย่าอย่า
นิกกี้ you make stop.
จะโดนเธอฉันหนีเดินหน้าหนีเออยืนได้ไหมนะ
นิกกี้
ก็ตกหรอกไอ้หนุ่ยอ่ะยืนด้วยนะได้หน่อยนะ
หน่อยนั่งลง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 
อยากทำอยากทำ
มันนิดหน่อยแล้ว
นิดหน่อย
ทำเลย
ทำเลยเว้ย
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้ว
She say พอแล้ว
ไกลโดนแล้วนะ ถ้าโดนนี่คือว่าตกทรายเลยนะ ตกขึ้นไปฟ้าเลยนะ
พอแล้วนิกกี้
พอแล้วนิกกี้
ไม่พูด
เจอไหมเจอไหมจะเจอแอปเปิ้ลไหม
นิกกี้ไม่เสียวไหม
เพนกวินอยู่ใกล้ๆแล้วแอปเปิ้ลน่ะ ได้กินไหม
Not your one piece, ne?
เสียวไหมหนุ่ย
โอ้ยหนีแล้วหนีแล้วหนีแล้ว
ไอ้หนุ่ยใครสอนเธอ เธอเห็นในคลิปเหรอ ทำอะไรทำอะไรมา
เรียนมา
นางหนีแล้วไปแอบกินหญ้ากระต่ายชอบกินหญ้า
ย่า